อ่านี่ก็เป็นยามเช้านะ บริเวณ รีสอร์ทที่ดอนเดช ชาวบ้านก็ออกไป บางคนก็ออกไป หาปลา สบายดี ครับ อืมอันนี้ บ้านบ้านพักอะไรนะครับผมลืมนะครับ บ้านพักเฮือนวิเศษนะฮะอ่า อันนี้หลังละแสน แสนเอ่อกี่ร้อยเนาะ อ๋อประมาณร้อยห้าสิบสองคนเออคุ้มครับไม่แพงไม่แพงแต่เป็นห้องพัดลมนะโอเคแต่ก็ยังติดอยู่กับ ริม แม่น้ำโขงแล้วก็จะเป็นร้านอาหารด้วยในตัวนะครับ แล้วก็มีบริการเรือนำเที่ยวด้วยเมื่อคืนนี้เมื่อวานเย็นก็ พาไปดูพระอาทิตย์ตกนะ โซนดอนเดชนี่ก็จะเป็น ร้านอาหารแล้วก็ ร้านเครื่องดื่ม ชิวๆนะ ฝรั่งก็จะเยอะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าขายของทั่วไปมีน้ำมีอาหารมีขนม แล้วก็รับแลกเงินด้วย ตอนนี้เรทไทยก็หกร้อยนะ รีสอร์ทนี่เต็มสองข้างทาง นี่ก็จะเป็นบริเวณท่าเรือดอนเดชนะครับ ถ้ามาจากนากระสังนะฮะ ท่าเรือนากระสังก็จะอยู่ตรงโน้นนะครับ ฝั่งโน้น ก็ใช้เวลาข้ามฟากประมาณทั้ง ยี่สิบ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ อาจจะไม่ถึงอาจจะใกล้เคียงใกล้เคียงแล้ว บริเวณนากระสังนี่บริเวณท่าเรือก็จะเป็น โอ้ทั้งจุด เช่ารถ ทั้งรีสอร์ททั้งร้าน อาหาร ร้านขายของนะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านอันนี้ก็ร้านอาหารเหมือนกัน แล้วก็ เป็นก็ถนนนี่ก็จะเป็นถนน ถ้ารถใหญ่นี่ถือว่าเป็นรถเลนเดียวนะ แต่ว่ามันตรงเกาะนี่ก็ไม่มีรถใหญ่นะ มีแต่ มอไซค์มีแต่จักรยานนะ ก็เลยสวนกันได้สบาย สองฝากฝั่งก็จะเป็นทั้งที่พักแล้วก็ ร้านอาหาร บริเวณท่าเรือนะครับ ก็จะมีทางไปได้แค่ทางเดียว สมมุติถ้าขึ้นมาจากท่าเรือ ขึ้นมาจากท่าเรือ ไปทาง ซ้ายมือตลอดเลยนะครับ มันก็จะไป อันนี้เราอยู่ดอนเดชก็จะขับไปเรื่อยๆ ก็จะผ่านดอนคอน มีสะพานข้ามนะครับ ส่วนถ้ามาทางด้านขวามือเนี่ย มันจะเป็นทางตัน จะเป็นรีสอร์ทเขาไปไหนต่อไม่ได้แล้ว สุดทาง เอาง่ายๆ บริเวณท่าเรือนี่ก็จะมีร้านค้า มีร้านเครื่องดื่ม ร้านอาหาร ร้านนี้ก็โอเคนะ บรรยากาศดีติด ติดท่าเรือเลยนะครับ ร้านเปิดแต่เช้าแล้วปิด ปิดก็แล้วแต่แขกนะฮะ ปิดแล้วแต่แขก
ชมวิวมาประมาณน่าจะประมาณสามสิบนาที
ก็คือกำหนดเนี่ยไม่เกินเก้าโมงครึ่งนะ
บางทีก็เกินมาบ้างครับก็ก็เกือบเกือบสิบโมงก็มีครับถ้าแขกถ้าวันไหนแขกเขามีเพิ่มเข้ามา
อ่านิดๆหน่อยๆได้ อ๋อครับ ครับ
ก็คือเราจะล่องจากจุดที่หนึ่งชมวิวมาจุดที่สองตรงนี้ประมาณสามสิบนาที
ครับ ครับ
แล้วก็จะมา trekking ตรงนี้ to สะพาน
ครับ
ก็ก็คือจะจะเป็นสะพานอู่สะพานเชือกเขาทำตรงนี้
เอ่อ ที่ ที่หลี่ผีมัน เอ๊ะ
มาไม่ไม่ใช่ครับดีผีมันอยู่จุดนี้ครับ
อี อ๋ออันนี้ อันนี้น้ำตาดอะไรนะครับ
อันนี้มันตาดอีตู้
อีตู้ใช่ไหมครับ
ใช่ ตาดเล็กตามตาด
อืม อืมครับ
เล็กๆแล้วก็เราก็จะมาตาดอีตู้หลังจากกลับตรงนี้ประมาณ มากกว่า ประมาณครึ่งชั่วโมงว่าเรามาเล่นตรงนี้บริเวณนี้แล้วก็เราจะมาเดินมาผ่านจุดนี้จะเป็นหมู่บ้านเป็นชมวิวหมู่บ้านได้
ครับ ครับ
แล้วก็มาจุดที่สามเรามาอยู่ที่หาด จุดอยู่ที่หาดก็คือมาทานอาหารเที่ยงตรงนู้น
อันนี้คือทั้งบนและล่างนี่คือตัดอีตู้
ใช่
อ๋อครับ
ก็คือทานอาหารเที่ยงแล้วก็บางนักท่องเที่ยวเขาจะชอบมาอาบน้ำตรงนี้
ครับ
แล้วก็หลังจากเสร็จก็ จากอ่าจุดที่สี่มาจุดที่ห้าคายักกิ้งประมาณหนึ่งชั่วโมงพายเรือแล้วก็
ครับ อืม
ต่อด้วยรถอ่าเขาเรียกรถ truck นะรถรถโลโก้เราเนี่ย
อาๆ และ อา ครับ
มาที่ อ่า
หลี่ผี
โนไม่ใช่ตรงนี้มันเป็นคอนพะเพ็ง
อ๋อๆ
น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดไง
อ๋ออ๋อนี่คือแปลว่าออกไปโซนนู้นแล้วนี่ครับ
คอนพะเพ็ง
ออกไปข้างนอกแล้ว
ใช่ออกมาคอนพะเพ็งแล้วก็หลังจากคอนพะเพ็งแล้วก็มาที่ โลโก้บัสโลโก้บัสต่อจุดที่เจ็ดแล้วก็ไปจุดที่แปดหาจุดที่เก้า
อืม
แล้วก็
อืม
ล่องเรือกลับมาประมาณ อ่าสี่โมงหาสี่โมงครึ่ง
อ๋อแต่เส้นนี้มันไม่ได้ผ่านหลี่ผีเลยเนาะครับ
อ่าดีพีมันอยู่ตรงนี้ครับไม่ไม่ไม่ได้ผ่าน
อ๋อเพราะว่าอืมโอเค
มันอยู่ที่เมนแลนด์
อืมครับอืมขอบใจหลายๆเออค่าใช้จ่าย
หืมค่าใช้จ่ายก็คือ
ค่า คน
คนหนึ่งยี่สิบเหรียญ
คนหนึ่งยี่สิบเหรียญอืม
ใช่มันรวมอาหารเช้าอาหารเที่ยงแล้วก็ ไกด์ไปด้วย
อืมอ๋ออาหารเช้าและเที่ยงอ๋อก็คือกลับมาเนี่ยก็น่าจะเย็นแล้วล่ะอ่ะผมว่าอ่ะประมาณห้าหกโมงแล้วกันโดยประมาณ
ใช่ใช่อาหารเช้า เพราะตรงนี้ไงเรากินอาหารเที่ยง
อืมครับ
ตรงนี้เรากินอาหารเช้าก่อนไป
ครับอ๋อมีอาหารเที่ยงเช้าโอเค ได้ได้ขอบคุณมากครับ
ครับ
มาไม่รู้จะไปเที่ยวไหนยังไง ตรงก็บนเกาะก็จะมีเป็นบริษัททัวร์นะแนะนำ กิจกรรมท่องเที่ยวนะครับ ที่นี่ก็จะมีกิจกรรมพายคายักรอบนะ ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยรวมอาหาร เช้าแล้วก็กลางวันคนละยี่สิบเหรียญ แล้วก็จะมีทั้งเรื่องรถนะติดต่อเรื่องรถอะไรให้ บริเวณที่พักนี่ก็จะมีทั้งเป็นแบบตึกอย่างดีนะครับ หรือก็จะเป็นแบบ กระต๊อบเล็กๆนะก็มีนะครับมีทั้งแอร์ทั้งพัดลม ถ้าประหยัดหน่อยก็เป็นห้องพัดลมนะ ห้องละแสน ก็ไม่แพงนะ แอร์นี่ก็จะแพงขึ้นหน่อย แต่ที่นี่อากาศมันไม่ได้หนาวเย็นนะ ถ้าใครขี้ร้อนก็แนะนำเลยครับแอร์อย่างเดียว ก่อนถึงท่ากำปั่นนะ ก็จะมีทาง ลูกรังเลี้ยวขวามืออันนี้จะไปวัดวัดเห็นว่าเป็นวัดเดียวในดอนเดชนะ ผมเห็นไกลๆก็ดูใหญ่แล้วก็สวยดี จะลองแวะเข้าไป เดี๋ยวเราจะไปวัดนะวัดเดียวในดอนเดชนะตรงนู้น ทางไปวัดก็จะเป็นลูกรังอย่างดี <laughs> ลูกรังอย่างดีเลยผ่านนาข้าวนะ แล้วก็ มีน้องงัวเล็กๆนะ เดี๋ยวไปดูวัดกัน จากปากทางนะ จากทางแยกเข้ามา สักประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตร ก็จะถึงตัววัด เผื่อใครอยากทำบุญอะไรตอนเช้าก็ บริเวณดอนเดชก็พอมีวัดอยู่นะ อ๋อไปอ๋อช่วงนี้เกี่ยวข้าวเนาะพี่
แม่น
อ๋อ
แม่นพริก
อันนี้ลูกลูกชายลูกสาวครับ
ลูกชาย
ลูกชายชื่ออะไรพี่
สอง
ฉอง
แม่
อ๋อติดไปด้วยอ๋อ
แม่
อันนี้อันนี้ลูกสาวตัวจริง
แม่น
อันนี้ลูกบุญธรรม
แม่น
แต่มรดกน่าจะอยู่ที่ลูกบุญธรรม
แม่น โอ
<laughs> อ๋อเป็นนอนไปด้ว้ยวะอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยนะครับหนึ่งสอง
จ้า จู
โอ้ขอบใจหลายๆครับ
อ่า โบเป็นหยั
เออวันนี้ผมแวะมาวัด
ง แม่น
โอเคครับตอนนี้ก็อยู่บริเวณวัดสิมลี บริเวณดอนเดชนะ เป็นวัดเล็กเล็กๆนะ เผื่อใครอยากตอนเช้าตื่นมาอยากจะมา ใส่บาตรอะไรเงี้ยก็ลองลองมาดูก็ได้ครับ พระเณรก็ พอสมควร อันนี้น่าจะเป็นหอระฆังหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้น่าจะเป็นตัวโบสถ์ อะไร อาจจะเป็นเล็กๆนะ อันนี้ก็ เป็นที่พระขึ้นสวดนะ อ๋อเณรกับพระท่านก็กำลังฉันอาหารเช้าอยู่ บริเวณรอบๆวัด อันนี้เหมือนจะสร้างอะไรเพิ่มเติม นี้อันนี้เท่าที่ถามแม่เฒ่านะแม่เฒ่าบอกนี่คือโบสถ์นะหรือสิมนะ ในภาษาลาวนะ ภาษาอีสานนะ เป็นขนาดเล็กๆนะครับ ตอนนี้ก็ การก่อสร้างก็หยุดชะงักหน่อยเพราะว่าด้วยเงินทุนที่มีน้อยนะครับ เผื่อใครมี ศรัทธานะครับก็ลองมาดูครับ วัดเล็กๆแห่งหนึ่งในดอนเดช ก็ ด้านในก็ยังไม่มีอะไรมีองค์พระพุทธรูปหนึ่งองค์ แล้วก็อาคารเก่านะ ต้องบำรุงใหม่ปลวกก็เริ่มกิน ก็คือยายนี่ก็คือเอา เอ่อ ของที่จะใส่บาตรที่ช่วงนี้ชาวบ้านก็ทำ เกี่ยวข้าวอยู่
แม่นแม่น
ยายก็จะเอาอาหารพวกนั้นนะมาถวายพระอ๋อ
เอากัน ไปเอา
แล้วก็จ้างเด็กๆอ่าเด็กๆมามาช่วย
เด็กๆนี่ก็ไปเก็บเอามาเก็บเอาเขายืนดีๆดิ ยืนดีๆเก็บเอาเขาเอาของกินมา
เออ ครับ
เพื่อเอามาให้เพิ่นแต่ละมื้อ
อืมอย่างว่าเนาะเพิ่นก็ยุ่งยุ่ง
ก็ ข้อกินกันน้ำเฮาบ่แม่นสิไปบิณฑบาตได้กินบ่มีแต่เอามาส่ง
ครับ
เอามาให้
อ๋อ
บัดยามเพลก็จุมาอีกยามเพลก็เพิ่นข้างตะเวนตกมา
ครับ ครับ
เบิดเดือนนี้แล้วก็แม่นผู้ใหม่มาเปลี่ยนกัน ของบ้านเฮาบ่มีอันนี้
อืม
บ้านเฮามัน คนเฒ่า
ครับ
มีแต่ผู้เฒ่ามาวัดมื้อวานนี่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดบุญอยู่วัด
อ๋อเพิ่นนี้อ๋อเมื่อวานนี้
เพิ่นใส่บาตร
วันเพ็ญเนาะ
แม่นแม่นแม่นวันเพ็ญเดือนสิบสอง
วันเพ็ญเดือนสิบสองอ๋อเฮ็ดวัดอืมเฮ็ดเฮ็ดบุญที่วัดน่ะนะครับ
บ้านเพิ่นมาเพิ่นมาใส่บาตรอยู่วัด
ครับ
มาคือกัน มา
โอเค
เจ็ดโมงแรก
ก็มีบริการรถมอไซค์เช่าด้วยนะมีไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันนะแสนห้าตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะ ก็ใช้แค่พาสปอร์ต ก็โอเคสบายสบาย
ไปตอนก่อน
อ่า
สบายสบาย
อ่าไม่ต้องปั่น
ว่าเจ้าว่าเจ้า
เออครับผม